ไข่มุก ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า PEARL pearl แปลว่าไข่มุก มันมีคำว่ามุกดาหารเนี่ย มันคนละประเภทกับไข่มุก มุกดาหารเป็นหิน หินก็จะสีเหมือนไข่มุกนี่แหละ ทีนี้ดูยังไงอ่ะ ไข่มุกแท้ดูยังไง ถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็ดูไม่เป็นหรอก เพราะว่าไข่มุกนี่มันมีทั้งไข่มุกเลี้ยง ไข่มุกธรรมชาติ แล้วก็ไข่มุกสังเคราะห์เนี่ยนะ อันเนี้ย เนี่ย อย่างเนี้ย เนี่ย ไข่มุกแท้จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นมุกซึ่งก็ยังไม่ได้กลมกลึงเกลี้ยงเหมือนที่เขานิยมกัน แต่ก็เป็นเคล็ด ขอให้เป็นไข่มุกแท้ก็แล้วกัน แต่ไอ้ที่เส้นเนี้ย ทั้งเส้นเลย เม็ดละ 200 บาท แลกเข้ามาไง เม็ดละ 200 สรุปแล้วทั้งเส้นเนี้ย 9,000 กว่าบาทอ่ะ แต่มันไม่ใช่มุกแท้ มันเป็นมุกเลี้ยง เนี่ย มันก็ยังแพง แต่อย่างเนี้ย อันนี้ก็เรียกว่ามันไม่ใช่มุกเลี้ยงด้วย เป็นมุกสังเคราะห์เลย เนี่ย แต่ก็เก็บเอาไว้ดูเป็นประสบการณ์ว่า มุกแท้เป็นยังไง มุกเทียมเป็นยังไง นี่